สวัสดีค่ะ ยังไม่นอนกัน วันนี้ ลองคุยกันก่อนนะคะ นี่ลองคุยกันว่า เน็ตเปลี่ยนเน็ตแล้วจะโอเค สามไปเปลี่ยนมา ลองดูนะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาชมแล้ว สวัสดีค่ะ นี่คือการสตรีม สวัสดีค่ะ ลองดูว่า เน็ตใช้ได้ปะ นี่ยังไม่นอนกันเลยนะคะเนี่ย เพิ่งทำงานซักผ้าอะไรเสร็จก็ลองมา ทดสอบอีกทีซิว่า เน็ตเรา ดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าใช้ โปรเน็ตใหม่แล้ว ขอชมดีจ้า เห็นไหมคะ ตะปูสวัสดีจ้า ยังไม่นอนอีกเหรอ เป็นไงอ่ะช้าไหม มันไม่ตะแคงให้ป้า หน้าหมุนแบบนั้นอ๋อหมุนทำไมเอาแบบนี้ไหม เห็นจ้า ขอบคุณนะหนูเห็นแล้วใช่ไหมตั้งแบบนี้ใช่ไหมตะปู สวัสดีค่ะ เห็นจ้าไม่หมุนใช่ไหมทีนี้ ตั้งกล้องดีดีโอเคแล้วโอเค <laughs> โอ้ยกว่าจะได้ นี่ใช้โทรศัพท์อยู่นะเนี่ยหนูตะปู แล้วมี หนูกระต่ายน้อยสองตัวสวัสดีค่ะ กำลังทดสอบ ไปเปลี่ยนโปรมาแล้วแบบนี้แหละจ้ะป้าขอบคุณมากหนู เพิ่งได้เท่าไหร่กี่ชั่วโมงเองอะ เลิฟเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะหนูตะปู ก็นั่งดูหนูตลอดนั่นแหละ แต่ว่าบางทีทำงานก็ไม่ได้เข้าไปดูย้อนหลัง โอเค นี่แบบนี้ ตั้งแบบนี้ ว่าจะใช้โน้ตบุ๊กลูกสาวเอามาให้ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้ ลองดูก่อน ว่าต้องรีบทำอ๋อ ต้องเรียนทำ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ยังไม่นอนกันอีกเหรอเนี่ย <laughs> นอนกันตีเท่าไหร่อ่ะเนี่ย พี่ป้าเดี๋ยวทดลองดูก่อนว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่เวรดึกอ่ะ เช้าบ่ายดึกก็ ตอนเช้ามาค่อยทำอีกทีหนึ่งก่อน นี่ลองทดลองดูก่อนนะหนูตะปูว่าจะได้หรือเปล่า ขอบคุณมากนะคะ กระต่ายน้อย2ตัวด้วย ที่เข้ามาชมป้า แล้วอีกท่านหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้คอมเมนต์มา ขึ้นเวทีไงต้องเรียบเรียบ <laughs> โอเค ขอบคุณมาก ได้แล้วใช่ไหมคะ ชัดแล้วใช่ไหมคะ ดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวก็จะนอนแล้วแหละ ถ้าชัดแล้วก็โอ้ชื่นใจแล้วทีนี้ ขอบคุณมากนะที่ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็แนะนำป้า บางทีก็ไม่ค่อยจะรู้นะหนูเรื่องคอมเรื่องอะไรเนี่ย อยู่ที่ทำงานก็ให้เด็กๆช่วย ใช้ของอะไร ก็ยังใช้ TrueMove แต่เปลี่ยนโปรอ่ะ ให้น้องที่แผนกอะโทรไปเปลี่ยน ก็บอกว่าอันเก่า ก็เลยให้เด็กที่ทำงานนะถามว่า ถ้าเราไลฟ์สดน่ะ มันจะได้ไหม ก็ลองดู ก็ให้มันซับไวๆนะคะ ขอบคุณมากลูก พันซับไวๆ เดี๋ยวเอาไว้ทำตอนเกษียณ <laughs> เดี๋ยวเกษียณจะพาไปดูสวนทุเรียนของลุงที่พัทลุง ถ้าเป็นนาข้าวก็ที่บ้านป้าก็จะเป็นที่สกลนะคะ จะสลับกัน เดี๋ยวก็ลงไปใต้มั่งอีสานมั่งสองที่ ขอบคุณมากนะ ที่แนะนำทั้งสองท่านเลย มันตะปูเหมือนเรารู้จักกัน เนาะทางเนี้ยแบบ เรารู้จัก กันทางเนี้ยเหมือนเรารู้จักกันบางทีก็ป้าก็ไปโม้เด็กๆที่แผนกนะว่าเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยเพื่อนป้า <laughs> เขาบอกโอ้นี่เพื่อนป้าเหรอ โปรอะไร เท่าไหร่ป้าโปรอะไรแล้วอ่ะประมาณ500เองนะหนูตะปู ลองดูนี่ต้นเดือนคอยดูปลายเดือนก่อน แต่มันก็ดีกว่าอันแรกใช่ไหม ดีกว่าอันแรกที่ป้าใช้อ่ะ โอเค โอ้มั่ง อ่านไม่ออกอ่ะ สวัสดี รอบบ้านค่ะสวัสดี ค่ะ หน้าเหมือนคุณหน้าโหลใช่ไหม จะดีไหมอ่ะ นกกระต่ายน้อยสองตัว ครูสอนสังคมป่านนี้ท่านเกษียณหรือยัง อ่ะหนู ตอนนี้มันตัวเล็กนะมองยังไม่เห็นตาปูใช้9899ถูอ๋อ รายเดือนใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันอันนี้ไม่โอเคเดี๋ยวป้า จะใช้ตามตะปู มาส่งกำลังใจให้ป้าขอบคุณมากขอบคุณมากเลย แต่ก็หลายครั้งมีแต่ คนมาช่วยให้กำลังใจ ทำจับพลัดจับถู กว่าจะเป็น น้องโดมั่งบอกว่า ตาปูดีจ้าบอกเงี้ยมองไม่ค่อยเห็นหนูมันตัวเล็กไงต้องไปใส่โน้ตบุ๊ก เดี๋ยวรอให้ลูกสาวมาทำให้ก่อน ใส่โน้ตบุ๊ก ขอบคุณมากนะคะทุกกำลังใจเลย มา4 ล้านท่านแล้ว ดีใจมากเลยนึกว่านอนกันหมดแล้ว เลิก3แล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลยจ้า เลิก3แล้ว ครั้งแรกนึกว่าจะไม่เป็นเพราะว่าเข้าไปทำหลายครั้งแล้วก็ เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนก็เนี่ย ได้ที่ใน YouTube นั่นแหละแล้วก็จะแนะนำตอนนั้นเหมือนกับกดไลค์ไม่ได้ด้วยนะ กดไลค์เพื่อนนะเวลาเราไปดูเพื่อนที่บ้านอื่นใช่ไหม แล้วป้าก็ไปกดไลค์เขาแล้วก็มันก็กดอ้าวมันกดติดตามน่ะไม่ได้ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นว่าคุณกดติดตามมากกว่า จำนวนคนดูคนติดตามอ่ะเยอะไป ก็เลยมีน้องเข้ามาบอกว่าเหมือนบางครั้งเรากดติดตามวันวันหนึ่งเยอะเกินไปก็เขาจะล็อกไว้ตั้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะกดติดตามได้กระต่ายน้อยสองตัวเดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆให้มาดูช่องป้าเยอะๆ <laughs> ขอบคุณมากเลย ดูช่องหนูเหมือนกันเนาะสวัสดีค่ะอ๋อคุณมีเข้ามาแล้วนี่ตามภาษาสองผัวเมียเขาจะบอกว่าป้าเทาดีจ้าดีจ้าแล้วก็พี่ปูเป้สวัสดีจ้าเขาบอกเงี้ยก็เราก็ได้รู้จักกันเยอะเลยนะเนี่ยในเนี้ยบางทีเราไม่ได้เจอกันเราเจอกันทางนี้เหมือนกับสนิทเป็นญาติกันไปเลยอะอยู่ไหนอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะครั้งแรกไม่ได้ทำนะคะไม่ได้ทำคิดยังไงไม่รู้มีน้องอีกคนหนึ่งก็เหมือนสมัคร YouTube ให้สมัคร YouTube ให้ก็ลองทำดูครั้งแรกก็เอาคลิปลุงชอบไปหาปลาตกปลาอะไรเงี้ยก็เอามาลงแรกๆจะเป็นแบบเราก็จะตั้งโทรศัพท์ไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะแนะนำเนาะว่าให้เอียงแบบถ่ายให้เต็มถ้าเราถ่ายตั้งตรงอย่างนี้มันจะไม่ <laughs> ให้น้ำด้วยใช่ไหมคะมีน้ำมาแก้วหนึ่งแล้วหนูตะปูก็ให้หัวใจมาสองหัวใจนี่ขอบคุณมากเลยสวัสดีทุกคนเลยขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจมีกดเริ่มให้ป้าด้วยนะขอบคุณมากเลยก็เหมือนกับเขาก็มาแนะนำเยอะมากเลยก็เข้ามาทำเรื่อยๆเรื่อยๆก็เข้าไปดู YouTube ของเพื่อนว่าเขาทำยังไงกันมั่งค่อยๆจดไปด้วยนะคะ <laughs> เวลาจะทำคลิปทำอะไรก็จดไปแล้วก็มาหัดทำทีละนิดทีละนิดสวัสดีนะทุกๆคนเราบอกว่างี้ส่วนมากก็จะเขาก็จะไลฟ์กันกี่ชั่วโมงอะแล้วแต่ไหมคะแล้วแต่เราเขามีกำหนดไหมคะว่าเราต้องไลฟ์กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเงี้ย แล้วก็จะไปติดตามเพื่อนไปดู YouTube ของเพื่อน แล้วเราก็เอามาปรับปรุง แล้วก็มีข้อเสนอแนะดีๆ เราก็จะช่วยเหลือกันเนาะ ดีดีมากเลย ครั้งแรกนึกว่าโซเชียลเนี่ยอุ๊ยไม่เป็นไม่เป็น ลองหัดดูมันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย สนุกจริงๆนะคะ นั่งตามภาษาผัวเมียสองผัวเมีย ขอบคุณมากนะที่เข้ามาชม กำลังหัดไลฟ์สดอยู่ นี่อยู่คนเดียวเนี่ยแอบพูดคนเดียวอยู่ ถ้าลุงอยู่ก็จะประมาณว่าเธอพูดอะไรของเธอ เดี๋ยววันหลังจะพาลุงมาคุยด้วย ลุงคุยไม่ค่อยเก่งแต่ว่าใจขรึมๆแต่ใจดีใจดี อะไร ห้ามเกินวันละ6 ชั่วโมงหรือเปล่านะ โอ้6 ชั่วโมงเหรอเฮ้ย6 ชั่วโมง คงพูดไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ2 ชั่วโมงนี่ก็เหนื่อยแล้ว แต่บางคนก็เห็นเขาไลฟ์ทุกวันทุกวันเนาะเก็บคะแนนสะสมไป เฮ้ยวันนั้นป้าไปเห็นของใครแล้วนะเพื่อนนั่นแหละเขาออกมาโชว์เนาะต้น YouTube เขาอะ300เอ้ย3,500แล้วเอ้ยใกล้จะถึงแล้ว เราก็เข้าไปดีใจกับเขานะอุ้ยดีใจจัง ห้ามเกิน2 ชั่วโมงอ่ะห้ามเกิน6 ชั่วโมงใช่ไหมหนู โอเค ขอบคุณมากค่ะ ที่ให้ข้อมูลเรา ช่วยช่วยกัน บางทีช่องที่เขาใหญ่ๆอ่ะเขาจะมาดูเราไหมป้าก็ไม่แน่ใจนะ บางทีเราก็ไปดูช่องเขาแล้วก็ไปดูว่าเขามีการตัดต่ออะไรยังไงอย่างเงี้ยวันก่อนลูกสาวมานะคะเขาก็จะมาสอนการตัดต่อระหว่างคลิปที่เราตัดเป็นช่วงๆน่ะเขาจะให้สอนให้ลูกเล่นตรงนี้ตรงนี้ เด็กสมัยนี้เขาเก่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดีใจมากเลยอ่ะ มีคนเข้าคอมแล้วเราเห็นคอมเมนต์แล้วด้วย ยิ่งดีใจใหญ่เลย เมื่อก่อนจะหาคอมเมนต์ไม่เจออ่ะคอมเมนต์อยู่ตรงไหนคอมเมนต์อยู่ตรงไหนอ่ะ ตัวหนังสือมันจะเล็กนิดนึงอะแต่ว่า เดี๋ยววันหลังใช้โน้ตบุ๊กเกินมาแล้ว6 ชั่วโมงอ๋อให้น้ำด้วย <laughs> ไม่ได้กินน้ำเดี๋ยวจะไม่กินน้ำแล้วเดี๋ยวก็ไปนอนแล้วหนู หนูแอบอยู่ในกล่องนะโอเคโอเค น่ารักอ่ะ ขอบคุณมากนะที่เข้ามาชมกำลังหัดเรียนอนุบาลอยู่ตอนนี้หนู เดี๋ยวจะไปตามชมที่บ้านมั่งเวลาหนูไลฟ์สดอะไรเงี้ย จะมาปรับปรุงเป็นของป้ามั่งป้าจะเอาไปเรียนแบบ เด็กๆเขาทำกันยังไง แต่ก็กล้องก็ชัดใช่ไหมคะไม่หมุน แต่ครั้งก่อนน่ะ ป้าใช้แพงมากเลยนะโปรอ่ะ เป็นพันน่ะ ยังหมุนอยู่ติ้วๆ เหมือนมีน้องอ่ะช่วยไปต่อว่าให้ว่าถ้าไม่งั้นเราจะย้ายค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบอกเขานะ complain ไปอ่ะว่าเนี่ยเราใช้ของคุณอ่ะโปรตั้งแพงกว่า แต่ว่าใช้ไม่ดีเท่าที่เดิม อันเดิมอ่ะเขาก็เลยลองเปลี่ยนโปรตัวนี้ให้ ลองดูสักประมาณกลางเดือนนะว่าจะเป็นยังไงโปรเขาถ้าไม่งั้นก็จะใช้ตามหนูปูเป้ทูมูฟเหมือนกันใช่ไหมคะหนูปูเป้นี่ตีเท่าไหร่แล้วอ่ะโอ้เกือบ สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งจะ5 ทุ่มแล้ว คนแก่นอนไม่ค่อยจะหลับ ตื่นก็แต่เช้า ใช้ Wi-Fi ดีกว่าน้องโดมมองมาว่าอุ้ย Wi-Fi ยังไม่ติดหนูเพราะว่าเราอยู่ไม่ได้อยู่บ้านเองอ่ะหนูอยู่หอ แต่เหมือนห้องข้างๆเขาก็ติดนะคะ ติดแล้วเขาก็จะมีรหัส Wi-Fi จะดีกว่าใช่ไหมคะแต่ไปแอบใช้ Wi-Fi โรงพยาบาล อยู่ที่บ้านก็ใช้เน็ต ใช้ Wi-Fi ก็จะมีรหัสของเขาเข้าแล้วก็ ถ้าเป็น Wi-Fi เนี่ยจะเป็นของอะไรอ่ะของ True ไหมคะ True Move ป่ะ เขาจะ ราคาประมาณเท่าไหร่ที่เราจะติดตั้งป้าก็คิดเหมือนกันนะว่าจะใช้ Wi-Fi อยู่ห้องอยู่หออย่างเงี้ยใช้ Wi-Fi ที่ห้องเราเนาะ เพราะว่าลุงก็ใช้เน็ตนะถ้าเกิดกลับมาที่ห้องก็ใช้ Wi-Fi ถ้าเราเดินทางหรืออะไรมีเหตุจำเป็นต้องใช้เน็ตเราค่อย เปิดเน็ตแบบใช้โปรที่ก็ประมาณ 200-300อะไรอย่างงี้เนาะ อ๋อน้องบอกว่าน้องก็จะว่าอยู่บ้านใช่ไหมถ้าอยู่บ้าน เห็น หลายห้องแล้วนะที่เขาติด Wi-Fi ก็ ถ้าเกิดว่าเราย้ายออกก็คง ต้องปลดใช่ไหม ย้ายกล่องย้ายกล่องไปด้วยก็ให้เจ้าหน้าที่เขาไปติดใหม่เหรอคะถ้าเรากลับบ้านเงี้ย แต่ที่บ้านที่บ้านต่างจังหวัดนะมีค่ะติดไว้ให้ลูก ก็ติดไว้ให้ลูกพอเวลาเขาไปโรงเรียนเขาก็ใช้ Wi-Fi ของโรงเรียนมีอยู่มี Wi-Fi โรงเรียน แต่ระหว่างเดินทางหรือพอจะใช้เน็ตใช้อะไรเขาก็เริ่ม น้อง โดมมองบอกว่า599เริ่มต้นอ๋อ599ของป้าเท่าไหร่ อืมประมาณนี้แหละ ห้า ห้ากว่านี่แหละเนาะ ก็โอเคใช่ไหมหนูโอเค ของป้าประมาณนี้แหละไม่เกิน600อ่ะ500กว่านี่แหละประมาณนี้นะ ลองดูบินมาตอนสิ้นเดือนว่าจะประมาณเท่าไหร่ ค่าโทรค่าอะไร สมัยโน้นมันไม่มีนะโทรศัพท์นะคะ ไม่มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์บ้านอย่างเงี้ย โทรศัพท์บ้าน แล้วก็ต่อมาก็มี นาทีละ3 บาททันกันหรือเปล่า <chuckles> นาทีละ3 บาท เขาจะมีตั้งโต๊ะอะตั้งโต๊ะอะ เป็นมือถือใหญ่ๆอะ ตั้งโต๊ะนาทีละ3 บาทคุยคุยคุยกันอยู่นะ Wi-Fi มันเสถียรกว่าอ๋อแต่บางที Wi-Fi ก็ ชอบหลุด ใช่ใช่หลุดแล้วก็เราก็ต้องมาตั้งใหม่ <chuckles> ชอบหลุดชอบหลุดแล้วก็เข้าใหม่ เข้าใหม่อีก จริงด้วย ที่ป้าใช้ก็ใช้ของที่ทำงานน่ะ เขาก็บางทีก็จะหลุดไปแล้วเราก็มา เริ่มเข้าค้นหาสัญญาณใหม่ แต่เขาแรงนะคะเขาแรงจริงๆ ไม่ค่อยได้ใช้เน็ตนะคะ ที่โรงพยาบาลใช้ ไวไฟ เดี๋ยวลองคุยกับลุงก่อนว่าจะติด กันอีกไหม ค่าติดตั้งอ่ะเขาคิดรวมกันหมดไหม ถ้าเราใช้ถูอะเนาะ Wi-Fi เนี่ย ค่าติดตั้ง ค่าติดตั้งก็จะประมาณ เห็นของ อ่านในพันทิปอะค่ะ เขาบอกว่า เท่าไหร่อ่ะ ทรีบอร์ดแบน 3BB ไหม BB อะไรเงี้ย จะประมาณ เห็นเขียนไปบอกว่าประมาณ 5-6 พันนะ แพงไปไหม ค่าติดตั้ง อ่านในพันทิปอะ ลองดูตัวนี้ไปก่อนสักประมาณครึ่งเดือน ครึ่งเดือนว่าจะ ยังไลฟ์สดได้หรือเปล่า นั่นแหละ สมัยป้าอยู่ก็จะมี โทรศัพท์มือถือนี่ก็จะใหญ่ๆมากเลย ถ้าใครมีโทรศัพท์มือถือ อุ้ยรวยอ่ะ มีตังค์นะ ใหญ่ๆแล้วก็เหน็บ เหน็บที่เอวอ่ะ ผู้ชายที่เขาใช้กันอ่ะ ใหญ่มากเลย เหมือนวอตำรวจอ่ะ อย่างนั้นเลย แล้วก็ ถ้าใคร ต่อมาก็จะเป็นตั้งโต๊ะเนาะ ตั้งโต๊ะนาทีละ3 บาท อุ้ย ต่อมาก็ตอนนี้ก็ อุ้ยพัฒนามากเลยอ่ะ จากเมื่อก่อนติดต่อสื่อสารกันนี่โทรเลขนะ ถ้าเป็นด่วนๆนี่ก็โทรเลข โทรเลขทางไปรษณีย์อะ ไปหาเดี๋ยวนี้ วิดีโอคอลเห็นหน้ากันหมดเลย ไลฟ์สดนี่ยิ่งทันสมัยไปใหญ่เลย บางทีเราก็ตามไม่ค่อยทัน ขอบคุณมากนะที่เข้ามาติชม เข้ามาแนะนำป้า ก็จะเล่าอดีตให้ฟังแค่นั้น เรื่องโทรศัพท์เนี่ยเนาะ ความทันสมัย เดี๋ยวนี้คนแก่ก็จะมีการเรียนแล้วนะ <laughs> ก็จะมีคอร์สสอนคนแก่ใช้โทรศัพท์ คนแก่เดี๋ยวนี้ก็รุ่นป้าก็จะมี ยังจะมีอยู่นะ เด็กๆก็จะแซวว่าอะไรนะ สวัสดีวัน เหมือนวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าสวัสดีวันศุกร์ น้องดมมองบอกว่า น้องมองบอกว่า เอาขอบคุณมากให้หัวใจมา แล้วก็ <laughs> สู้ตาย บายบายใช่ไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย ขอบคุณมากจ้าอ๋อ สู้ตาย สู้ตาย ต้องขยายมาดู ต้องขยายมาดู รูปน้อยเกิน มองไม่เห็น นั่นแหละ พอถึงไหนแล้ว ก็เขาจะมีวิธีสอนให้คนแก่เล่นโทรศัพท์ ติดต่อหาลูกหลานเวลาอะไรก็เรียก วิดีโอคอลกดตรงไหน ตรงไหน อุ้ยบางทีก็ลืมนะคะ คนแก่บางทีมองไม่เห็น มองไม่ชัด สอนตรงนี้ก็มาลืมตรงนี้ สอนตรง พอสอนใหม่ก็ลืมตรงนี้ ต้องทำบ่อยๆ จดไว้บางทีจดไว้ จดไว้ก่อน จดไว้แล้วก็พอมันลืมก็มาดู ก็จะมีลูกสาวบอกว่า อุ้ยแม่อย่าไปเขียนใส่สมุด มันจะมีโทรศัพท์แม่นะ มันจะมีที่โน้ตน่ะ มีเตือนความจำอ่ะ มีโน้ตไว้เรียบร้อยเนี่ย เวลาเราไม่ต้องไปเปิดสมุดดู ไม่ต้องไปเปิดสมุดดูเลยอย่างนี้ เริ่มง่วงนอนแล้ว สักครึ่งชั่วโมงก็จะไปนอนแล้วค่ะ นี่ ลองไลฟ์สดพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่ถึงชั่วโมง บางคนก็พูด2-3 ชั่วโมงเข้าไปดูของน้องเขาเก่งมากเลยพูดไลฟ์สด เอาสักครึ่งชั่วโมงก่อนวันนี้เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตื่นไปทำงานเดี๋ยววันหยุดค่อยมาไลฟ์สดพบกับคุณผู้ชมใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาคอมเมนต์ มากด love love ให้มาให้กำลังใจป้าเทาลุงเหิม ช่องป้าเทาลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมสองท่านที่ยังเกาะติดตามป้าอยู่นะคะ แต่เหมือนจะไม่คอมเมนต์อะไรมา แต่ก็ยังขอบคุณเลยนึกว่าเป็นลูกหลานที่แผนกเนี่ยน่าจะใช่นะไหนแอบดูสิเม้นมาหน่อยสิคะขอบคุณมากเลยนะ แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไว้เจอกัน วันหยุด พรุ่งนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วในการทดสอบไลฟ์สดของป้าเทา วันนี้เน็ตเป็นใจไม่หมุนเลย แล้วก็เพื่อนๆก็เข้ามาแนะนำแล้วก็มาให้กำลังใจ ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย ลูกหลานเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ก็จะไปกดสิ้นสุดการสตรีมตรงไหนอะน้อง อ๋อ นี่ไงข้างล่าง บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า ไลฟ์สดคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ